สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ J Motor Trade ทุกท่านครับผม กลับมาเจอกับบอมเช่นเคยครับวันนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสอง ห่างเหินกันไปนานห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้พาไร้รถชมรถกันเลยนะครับวันนี้บอมแล้วก็ทีมงาน J Motor Trade นะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆแฟนเพจ J Motor Trade ทุกท่าน นะครับ ไปดูรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็ มีการตรวจสอบ สภาพรถยนต์ พร้อมจำหน่ายนะครับผมเพราะว่าเราคัดสรรคุณภาพรถเกรด A ให้กับคุณลูกค้าแล้วก็แฟนเพจ J Motor Trade ทุกท่านเลย นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือใครกำลังหารถมือ2สักคันก็เรียนเชิญที่โชว์รูม J Motor Trade นะครับทุกอาชีพออกได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะครับหรือใครที่กำลังมองหารถ SUV รถกระบะนะครับมีตั้งแต่ Eco Car City Car รวมถึงรถ Crossover นะครับเพราะที่นี่คัดสรรคุณภาพเกรด A นะครับใครอยากได้รถอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับและวันนี้นะครับบอมจะพา พี่ๆแฟนเพจ J Motor Trade ทุกท่าน ไปดูรถเข้าใหม่นะครับมีการตรวจสอบโครงสร้างนะครับวันนี้จากขายดี .com นะครับผมเดี๋ยวบอมแล้วก็ทีมงาน J Motor Trade พาไปดูรถเข้าใหม่คันแรกกันเป็นรถ Eco Car ใครที่กำลังมองหาแบรนด์มิตซูสักคันรถ Eco Car นะครับ ไปดูคันนี้พร้อมๆกันแล้วก็สามารถตัดสินใจนะครับ ดูไปพร้อมๆกันกับการตรวจ สอบโครงสร้างรถยนต์นะครับหรือใครที่สนใจรถคันนี้ก็สามารถจองออนไลน์ได้ มีบริการจากสถาบันการเงินครบวงจร นะครับผมนี่เลยเราอยู่กับรถยนต์ คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ มิตซูแอคทาสีขาว สวัสดีครับพี่
ครับ
โอ้นี่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่จาก ขายดีนะครับมาตรวจสอบโครงสร้างรถยนต์เป็นไงบ้างครับพี่สภาพเบื้องต้น
ใช่เบื้องต้นคือตรวจแบบชนหน้าชนหลังคือตรวจ
ครับผม
เช็คชนหนักก่อนเน้นชนหนักครับส่วนมากแล้วก็ตรวจเบื้องต้นก็ตรวจ
ครับผม
คราบรั่ว
ครับ
พวกตรวจแบตเตอรี่ตรวจอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อมาตรฐานทั่วไปแต่หลักๆก็คือเน้นในเรื่องของโครงสร้าง
ใช่ใช่ ใช่เน้นโครงสร้าง
นะครับผม เดี๋ยวพาชมในส่วนของบริเวณด้านหน้ากันนะครับเราก็ดูจากฝากระโปรงด้านหน้า มา เดี๋ยวเรามาดูจากฝากระโปรงด้านหน้าก็จะมีมก.รับรอง นะครับว่าเป็นรถไม่เคยผ่านการชนหนักมานะครับก็จะเป็นแบบฝาเดิมโรงงานมีมก.รับรองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซีลบริเวณด้านหน้าก็เป็นซีลเดิมจากโรงงาน นะครับแล้วก็รวมถึงในตัวของ น็อตฝากระโปรงด้านหน้าก็เป็นน็อตเดิม นี่นะครับเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่เคยผ่านการเก็บสีนะครับรวมถึงในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็บริเวณด้านหน้าก็เป็นโครงสร้างเดิมหมดนะครับผม ใครที่หารถคันนี้ก็ ตัดสินใจจองออนไลน์ได้นะครับผมเป็นสภาพรถคือสวยมาก นะครับเดี๋ยวบอมพาชม นี่ก็บริเวณด้านข้างนะครับเป็นรถสีเดิมหมดเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับรุ่นนี้เป็น 1.2 GLX สีขาวซีดานเป็นรถอีโคคาร์ที่ รถเล็กแต่สเปคไม่ธรรมดา โอเค อันนี้เดี๋ยวบอมพาชมในส่วนของตัวรถโดยรอบๆก่อนนะครับว่าหน้าตาของ มิตซูแอคทาร์ ซีดานก็ประมาณนี้ นะครับเป็นรถสีขาว เป็นรถสีขาว นะครับเดี๋ยวบอมพาชมในส่วนของโครงสร้างบริเวณด้านหลังกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด นี่ครับผม ว้าวข้างหลังก็ใส่ของได้ค่อนข้างกว้างขวางมาก นะครับสำหรับรถ มิตซูแอคทาร์รุ่นนี้ 1.2 GLX นะครับรุ่นนี้ก็เป็นโครงสร้างเดิมนะครับนี่เลยก็เป็นน็อตเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการถอด นะครับทำสีเป็นโครงสร้างเดิมๆหมด นะครับดูไปพร้อมๆบอมเลยนะครับนี่เลยก็เป็นโครงสร้างเดิมซีลเดิมหมด นะครับผมนี่เลย โครงสร้างคือเดิมมาก รถสวยนะครับรวมถึงฝา กระโปรงท้ายไม่เคยมีการแกะขัน ทำสี นะครับผมดูแค่นี้ไม่พอเราดูลึกๆกว่านี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังด้านท้ายรถนะครับก็เป็นซีลเดิมจากโรงงานนี่ก็จะเป็นเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบเลย นะครับนี่ก็จะเป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานที่ไม่เคยผ่านการทำสี นะครับมีรอยมงรอยมาร์กนะครับก็คืออยู่ครบ ซื้อไปคันนี้บอกเลยว่า สวยมาก นะครับคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็ดูไปทีละจุดนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของลูกยางเราลื้อลูกยางหน่อยนี่ครับจะเป็นซีลเดิมโรงงานนี่ นะครับก็จะเป็น ซีลเดิมมี marking อะไรอยู่ครบหมดนะครับผมคือรถสภาพสวยมาก นะครับอันนี้เราดูในส่วนของบริเวณด้านหน้าด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวบอมพาชมในส่วนของ ตัวนี้ด้วยนะครับบริเวณประตูเราดูรถมือสองสักคัน นี่เลยนะครับเราก็ดึงลูกยางลงหน่อย ดูเม็ดอาร์คหน่อยเป็นยังไง นี่เลย สภาพสวยมากถ้าเป็นรถถ้าเป็นสภาพจากโรงงานนะครับ ก็จะแบบเวลาเราใช้มือรูปเนี่ย มันจะแบบรื่นไปตามมือเรานะครับอันนี้ก็คือเป็น สภาพ เดิมๆจากโรงงานแล้วก็รวมถึงยางก็เป็นยางเดิมจากโรงงานไม่มีการฉีกขาดหรือว่าเปลี่ยนเพราะว่ามีในส่วนของนี่เลย marking จากโรงงานอยู่ครบ นะครับแล้วก็ภายในก็ดูสวยสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีกลิ่นบุหรี่ไม่เหม็นอับ นะครับผม ไม่มีกลิ่นบุหรี่ไม่มีเหม็นอับนะครับก็สภาพสวยมากคันนี้นะครับใครที่หาอยู่ก็เรียนเชิญได้ อันนี้ก็คือบริเวณในส่วนของ ห้องโดยสารด้านหลัง ส่วนประตูก็จะเป็นประตูเดิมดูกันง่ายๆ ก็คือดูจากตัวประตูนะฮะไม่มีการขันแกะของตัวประตูเลยนะครับ ก็เป็นประตูเดิมซีลเซินเดิมโรงงานหมด นะครับ แล้วก็รวมถึงตัวประตูก็ไม่มีการขันแกะนะครับ เดี๋ยวตากล้องขยับมาใกล้ๆ ให้ลูกค้าได้ชมนี่นะฮะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น เดิมๆหมด เนี่ยครับ marking อะไรก็คืออยู่ครบ ก็คือเป็นประตูเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีการ ชนนะเบียด เสียดสี นะครับ โดยรวมพื้นผิวก็เป็นพื้นผิวเดิมนะครับผม ส่วนบริเวณประตูด้านหน้าก็นี่เลยดูไปพร้อมๆกัน นะครับ ก็สภาพสวยเหมือนกันนะไม่มีการเปลี่ยนแกะเปลี่ยนประตูเคลมประกัน นะครับ ก็คือไม่มี นะครับ ก็คือเป็นประตูเดิมจากโรงงานรวมถึง marking อะไรก็อยู่ครบหมด นะครับ แล้วก็เรามาดูบริเวณลูกยางที่คนส่วนใหญ่ชอบดูจากตรงนี้เขาดูอะไรกัน ก็ดูจาก marking พวกนี้ครับ พวกนี้ เป็นรอยองรอยอาร์คเดิมหมด นะครับ แล้วก็ลูกยางก็เป็นลูกยางเดิมจากโรงงานมี marking ให้เห็นไหมครับ ไม่มีการชนฉีกขาดของประตูหรือว่ามีการเปลี่ยน นะครับ ก็เป็นลูกยางเดิม แล้วก็รวมถึงพวกนี้ก็อาร์คเอิร์กเดิมหมด เวลาเราลูบก็จะแบบลื่นๆมือเห็นไหมฮะ ก็เป็นโครงสร้างเดิมสำหรับรถ มิตซูแอคทาคันนี้ นะครับผม คันนี้รู้สึกจะวิ่งน้อยมากนะครับ รู้สึกจะวิ่งแค่10,000กว่าโลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้แบบ CVT 4 speed นะ คันนี้จัดอยู่ในกลุ่มรถ Eco Car นะครับผม เดี๋ยวเราดูในส่วนของฝั่งซ้ายแล้วนะครับ เราไปดูในส่วนของบริเวณด้านขวาฝั่งคนขับกันบ้าง ก็ดูเหมือนเดิมครับ ดูไปพร้อมๆกัน ใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะฮะ กลัวนะฮะ เดี๋ยวพามาชมกัน แบบสดๆเลยนะครับ วันนี้ นี่เลย เราก็ดูจากบริเวณตรงนี้ก่อน ดูมือรูปดูว่าเป็นสีเดิมโรงงาน นะครับเรื่อน สีผิวเขาจะดูเนียนหมด นะครับ เราก็ลื้อดูหน่อย ว่าเป็นยังไงบ้างรถคันนี้ นี่เลย นะครับ เป็น ก็คือเดิมหมดนะฮะ เดิมหมดเลยสำหรับคันนี้ นะครับ สภาพสวยมากรวมถึงประตูก็ประตูเดิม นะครับผม นี่นะครับ ประตูก็เป็นประตูเดิมหมด นะครับ ประตูเดิมหมดเลยตรงนี้นะฮะ คันนี้เลขไมล์วิ่งเพียง 15,000 กิโลเท่านั้น นะครับ เป็น 1.2 GLX นะครับ คันนี้ สภาพสวยมากภายในภายนอกแล้วก็ได้ในส่วนของสีขาวนะครับผม โอเค เรามาดูตรงนี้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เรารื้อมาหมด 3 บานแล้ว เรามาดูในส่วนของฝั่ง คนขับกันบ้างว่าสภาพสวยไหม จริงๆดูแค่ 3 บานก็ถือว่าสวยแล้วครับ จริงๆบานนี้ไม่ต้องดูก็ได้ นี่เลย สวยมากนะครับตัวรถ คือสีผิวคือแบบเนียนมากเป็นสีเดิมจากโรงงาน นะครับแล้วก็เลขไมล์วิ่งเพียงแค่ 15,000 กิโลเท่านั้น นะครับคือวิ่งน้อยมากนะครับแล้วก็ได้สีขาวด้วย ก็เอาไปใช้กันแบบยาวๆนะครับเป็นรถอีโคคาร์ นะครับผมเป็นรถอีโคคาร์ก็ ประหยัดน้ำมันนะครับผม ประหยัดน้ำมัน โดยรวมของรถคันนี้ก็ 90% โดยรวมสภาพ 90% นะครับคือซื้อไปใช้งานได้เลยแล้วก็หายห่วงหมดกังวล นะครับเพราะว่ามันได้ในส่วนของตัว โครงสร้างเดิมแล้วก็เลขไมล์น้อยนะครับผม ตอนนี้พี่เขาก็กำลังวัดค่าแบตอยู่นะครับผม ดูวัดค่าแบตดูในเรื่องของสภาพยางรถยนต์ นะครับ ดูวัดจากสภาพยางรถยนต์แล้วก็วัดในส่วนของค่าสี โดยปกติทั่วไปถ้าเป็นแบบพวกโรงงานเนี่ยก็คือไม่เกิน150นะครับผมก็จะมีตัววัดสี นะครับก็ดูสภาพโดยรวมๆนะครับวันนี้มีรถตรวจจากขายดีก็ประมาณสัก5คันเนาะประมาณ 5คัน นะครับผม เพื่อความสบายใจของลูกค้าหรือพี่ๆแฟนเพจนะครับที่ กำลังรับชมคลิปไลฟ์สดนี้นะครับก็หายห่วงหมดกังวลเมื่อซื้อรถกับ J Motor Trade เพราะว่าเรามีทีมงานจากโชว์รูม J Motor Trade แล้วก็เราได้มีการ ตรวจสอบโครงสร้างจากขายดีด้วยนะครับมินั้นแล้วซื้อรถที่โชว์รูม J Motor Trade ไม่ต้องกลัวในเรื่องของอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำตัดต่อเพราะที่นี่ไม่มีคัดสรรคุณภาพ รถให้อยู่แล้ว นะครับผมโอเคหลังจากดูตรวจของสภาพรถยนต์คันนี้ไหนๆก็ ไลฟ์แล้วนะครับเดี๋ยวบอมพาชมว่าเรามีรถอะไรบ้างให้คุณลูกค้าได้เลือกชม นะครับ แล้วก็คันที่จะได้ตรวจวันนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของ รถยนต์ Honda City นะครับมี Honda Jazz รวมถึงตัวนี้เลยนะครับเป็นรถยนต์ Toyota Yaris ตัวนี้เป็น 1.2 Sport นะครับปี 2021 เลขไมล์ 3,000 โลสีขาวมีวารันตีศูนย์จาก Toyota ด้วยนะครับก็ได้รับการตรวจจากขายดี .com เช่นกันนะครับแล้วก็รถทุกคันของเรานะครับ มีเอกสารการตรวจรถทุกคันเลยนะครับลูกค้าซื้อรถกับเราไปก็คือมีเอกสารยืนยันว่ารถคันดังกล่าวมีการตรวจสอบโครงสร้างสภาพรถยนต์พร้อมจำหน่าย สบายใจทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายครับ โอเคครับเดี๋ยวพาพี่ๆทุกคน นะครับพาพี่ๆทุกคน มาชมรถคันแรกของเรานะครับไหนๆก็ไลฟ์แล้วนะครับก็เดี๋ยวบอม กับน้องตากล้อง นะครับเดี๋ยวบอมกับน้องตากล้องก็จะพามาชมในส่วนของ รถยนต์คันแรกกันเลยนะครับคันนี้เป็น Honda Civic เป็น 1.8S เป็นรถจดทะเบียนปี 2013 เป็นรถสี บรอนซ์เงินเลขไมล์ 80,000 โลเท่านั้นกับราคา 399,000 บาท 399,000 บาทเท่านั้นสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์สักคัน เป็นรถซีดานเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีสาวก Honda ไม่ควรพลาด 399,000 บาทเป็นรถทะเบียนปี 2013 สีบรอนซ์เงินดูสวยดูดีไม่น่าเบื่อ ดูแลง่ายรักษาง่ายนะครับผม รถยนต์ Honda City คันนี้เป็น 1.5 SV จัดอยู่ในกลุ่มของ City Car นะครับเป็นรถ สภาพสวยเป็นรถสีขาวเป็นรุ่นท็อป 1.5 สภาพสวยมาก คันนี้สภาพสวยจริงๆสวยทั้งภายในภายนอกนะครับประหยัดน้ำมันด้วย นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูคันถัดมาครับ อันนี้ก็เป็นรถ Suzuki Ciaz คันนี้เป็น 1.2 GL Plus นะครับคันนี้เป็น 1.2 GL Plus จดทะเบียนปี 2021 ราคา 379,000 บาท นะครับคันนี้ 379,000 บาทเท่านั้นเป็น 1.2 GL Plus เลขไมล์ 30,000 โลเท่านั้นนะครับเป็นรถซีดาน ได้สเกิร์ตหน้าหลังครบเลย นะครับใครที่หาอยู่ก็ เรียนเชิญได้นะครับ inbox สอบถามเข้ามานะครับผมโอเคคันถัดมาครับเป็น Mazda 2 ครับ 1.3 รุ่นนี้นะครับสภาพสวยมากราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเป็นรถโฉมปัจจุบันนะครับเลขไมล์วิ่งเพียง 17,000 กิโลเท่านั้นแล้วก็มีในส่วนของ warranty ศูนย์ 3 ปี 100,000 กิโลให้ด้วยสำหรับรถยนต์ Mazda 2 ซีดานโอเคคันถัดไปครับ เราไปดูในส่วนของ Nissan Note เป็นรถฮาร์ดแบ็ก5ประตูครับคันนี้สภาพสวยมากเป็นรถปี 2019 และที่สำคัญเลขไมล์ 40,000 โลเท่านั้นเป็นรถสีดำ 1.2 VL รุ่นนี้มาพร้อมกล้อง 360 องศาคือดูได้แบบทั่วตัวรถเลยนะครับจัดอยู่ในกลุ่มรถของ Eco Car มาพร้อมเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผม คันถัดมาครับเป็นรถ Suzuki Swift คันนี้ 50,000 โล ปี 18 1.2 GLX Navy คันนี้เป็นรถฮัตช์แบ็กจัดในกลุ่ม Eco Car เหมือนกันนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้น ใครที่หารถ Eco Car ก็มีให้เลือกเยอะนะครับ ก็เรียนเชิญได้ที่โชว์รูม J Motor Trade นะครับ โชว์รูม J Motor Trade ของเราตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ ปากซอยศรีนครินทร์30 ใครมาไม่ถูกยังไงก็ inbox สอบถามกิ้งก้างกันเข้ามาได้นะครับ เข้ามาหาน้องบอบได้เลยนะครับผม โอเค คันถัดมาครับ เป็นรถยนต์นิสสันมาร์ช 1.2e คันนี้ปี 18 เลขไมล์39,000 โลเท่านั้นนะครับ เป็นรถฮัชแบ็ก5ประตู เป็นรถสีขาวมุก คันนี้ราคานะครับ ราคาพิเศษเลย คันนี้เป็นรถสีขาว 319,000 บาทเท่านั้น สภาพสวยๆ ก็เรียนเชิญนะครับนิสสันมาร์ชคันนี้เลขไมล์น้อยนะ 30,000กว่าโลเท่านั้น เป็นรถปี 18 เป็นรถฮาร์ดแบ็ก5ประตูนะครับผม ถัดมาครับ น้องเล็กเครื่อง 1,000 ซีซีนะครับ รุ่นนี้เป็น 1.0 GL เป็น Suzuki Celerio เป็นรถฮาร์ดแบ็กเป็นรถยอดนิยมราคาพิเศษมาก 299,000 บาทเท่านั้น เป็นรถสีแดงแรงฤทธิ์ปี 19 นะครับ ปี 19 นะครับผม คันนี้ 299,000 บาทนะครับ โอเค ใครที่หารถยนต์อยู่ก็เรียนเชิญได้นะครับผมมีตั้งแต่รถอย่างที่บอมเรียนลูกค้าทุกท่านไปนะครับ มีตั้งแต่รถ Eco Car City Car นะครับ รถ crossover แล้วก็รวมถึงรถ SUV เราก็มีนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ อย่างเช่น Pajero ตัวใหม่ตัวเก่า แล้วก็ Suzuki Celerio นะครับผมมีให้ครบเลือกหลากหลายมากคัน เพราะที่นี่การันตีรถสวย ปรึกษาฟรีการันตีมีรถขับนะครับ ก็รับประกันในส่วนของพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อน้ำท่วมโอนกรรมสิทธิ์ได้ แล้วก็รับประกันในส่วนของเครื่องเกียร์ให้อีก 1 ปี ใครที่กำลังหารถยนต์มือ 2 ก็เรียนเชิญได้นะครับผมซื้อที่นี่จบครบในที่เดียวนะครับก่อนจากลากันในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ภาพกันไลฟ์สดรถสวยๆจากโชว์รูม J Motor Trade สำหรับวันนี้บอมแล้วก็ทีมงานต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับชมการไลฟ์สดรถเข้าใหม่ ตรวจสอบโครงสร้างไปพร้อมๆกับโชว์รูม J Motor Trade สำหรับวันนี้บอมและทีมงานต้องขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็ลากันก่อน สวัสดีครับ